แต่ขวัญข้าวนี่รถถังเมืองนนท์ไม่มีกลัวใครอยู่แล้วครับ
มองให้เป็นความท้าทายเลยครับ เจอกับมวยตัวใหญ่แบบนี้จะต่อยยังไง แล้วก็เป็นมวยบุกด้วยกันซะด้วย 1-2 ไปครับใช้หมัดครับขวัญข้าว
ดีครับขวัญข้าวดีครับ โอ
โอ้ย้มีศอกครับเอาศอกมาสู้ครับ
ย ตั้งศอกขวางเลยครับจูดี้ฮัมเบอร์ขวัญข้าวต่อยลำตัว
ก็ต้องระวังเลยนะครับจูดี้นี่ลูกเตะสูงเธอนี่เตะเอาฟ้าใสนี่มึนมาละ20,000นะครับ
และที่สำคัญคือศอกครับ โอ้โหน่ากลัวครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับ โอ้แต่ขวัญข้าวนี่บ่อยั่นครับดูครับ ลงทุนครับ โอ้ไปกลายเป็นตัวเล็กไล่ต่อยตัวใหญ่แล้วครับ
Size does not matter ครับขนาดไม่สำคัญครับอยู่ที่ใจครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าอาวุธของขวัญข้าวจะเข้าเป้าดีกว่าแล้วครับ
แหมจ้องตาไม่กระพริบเลยครับขวัญข้าว หวดล่างครับ
จูดี้ ยังจับทิศจับทางอยู่ครับ แต่ก็ยังติดบังอยู่ครับ
ชิงเดินเบียดก่อนเลยครับขวัญข้าวต่อยลำตัว
แม่ แล้วก็แย็บซ้ายได้ครับโอ้นี่ครับขวัญข้าวทำได้ดีครับ เป็นฝ่ายไล่กดดันจูดี้ฮัมเบอร์ครับ นี่โอ้ลงทุนรับแข้งเลยครับแล้วก็ต่อยหมัดครับขวัญข้าว ตานี่จ้องเขม็งครับ
โอ้โหแข้งขวาครับปวดเต็มๆครับ แต่ว่าโดนแล้วก็ไม่เป็นไรครับเก็บอาการได้ดีครับขวัญข้าว จิ้มซ้ายไปครับจูดี้ วันนี้มาแบบละเอียดเลยครับขวัญข้าวครับไม่ใจร้อนไม่บุ่มบาม โอ
อุ้ย
้ยฟันศอกไม่โดน
วืดไป โอ้โหสีหน้าแววตานี่มั่นใจมากครับขวัญข้าวมุ่งมั่นครับ จูดี้ก็ยังไม่มีอะไรที่แหมทำให้ขวัญข้าวต้องกังวลครับ
อ้าวจะเล่นศอกกลับฮิรันมุดแผ่นดินครับ ยังไม่โดนครับขวัญข้าวก็ยิ้ม แม่ก็ดีใจแล้วครับเจอคู่ต่อสู้เก่งๆครับจะได้พัฒนาตัวเอง หวดไปที่ต้นขาครับจูดี้
ก็คืนด้วยหมัดครับขวัญข้าวโอ้ต้องระวังศอกครับขวัญข้าวโอ้ศอกตั้งของจูดี้น่ากลัวครับ ยกแรกทำได้ดีครับ ต้องระวังนะครับขวัญข้าวครับศอกเนี่ยครับน่ากลัวครับ
แต่ก็ยืนปักหลักแล้วครับจูดี้ฮัมเบอร์ก็ไม่ถอยเยอะครับพยายามจะหาช่องทางในการโจมตี
หมัดดีอีกแล้วครับขวัญข้าวครับ
โอ้เริ่มจะเตะเยอะแล้วครับจูดี้ฮัมเบอร์ ขวัญข้าวก็พยายามใช้หมัดนะครับพยายามต่อยครับโอ้โหดูครับ 1 2 1 2
โอ้ยดีครับ โอ้มีอาการครับจูดี้โดนหมัดขวัญข้าวเข้าไป โอ้โหใจเหลือเฟือจริงๆครับ
แม่สมฉายารถถังเมืองนนท์เลยครับ
โอ้โหนี่ครับ ยอมลงทุนเอาชายโครงก็รับแข้งจูดี้เลยครับ นี่ครับหมัด 1-2 ครับขวัญข้าว
แม่แต่ก็บล็อกได้หมดนะครับอ้าวเจอหมัดขวาครับ โอ้โหเจอทีบอีก ยังใช้ความยาวของตัวเองไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับจูดี้ฮัมเบอร์ ดีดซ้าย
โอ้
โอ้โหมาแล้วครับศอกของจูดี้ หวดเข้าไปที่ต้นขา
ความแม่นยำนี่ดูขวัญข้าวจะดีกว่านิดๆนะครับ โอ้แต่ความ สรีระความยาวของจูดี้ฮัมเบอร์นี่น่ากลัวครับ
โอ้แล้วอาวุธนี่มาแบบหยดน้ำนะครับค่อยๆหยดมาทีละนิดทีละนิดแต่ว่ามาถี่ขึ้นเลยครับแข้งของจูดี้ฮัมเบอร์
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับแม่
โอ้โหเอาแลกกันเลยครับ
โอ้โห
โอ้เอาละครับเริ่มแรงขึ้นเลยครับศอกทั้งศอกทั้งหมัดของขวัญข้าวครับจูดี้ก็เริ่มเตะแรงขึ้นู้
โอ้ย ไม่ร ใครเป็นใครแล้วครับ
เอาซ้ายนำทางครับ จูดี้เข้ามายับซ้าย
โอ้ทำได้ดีครับขวัญข้าวครับ
โอ้ก็ถือว่าทำลายจังหวะการรุกของจูดี้ได้พอสมควรครับ
แหม ส่วนจูดี้นี่ อาศัยแข้งยาวๆครับ ศอกนี่ฉวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาน่ากลัวครับจูดี้ โอ้สูสีครับ ออกได้ทุกแบบเลยครับขึ้นอยู่ความชอบเลยครับแบบนี้
แม่ต่อยสักกระเด็นเลยครับขวัญข้าวตอนนี้ลุยแหลกแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหต่อยขวาเต็มหน้าครับ
โอ้ ย โอ้โหดูดีเลยครับเปิดตัวมาขวัญข้าว
ดูนะครับท่าทางแข็งแรงกว่าครับขวัญข้าว เดินขู่เลยครับ
โอ้ ต้องระวังด้วยนะครับ จูดี้นี่แม่เห็น ศอกนี่จะไปเปิดหน้าเปิดตาไม่ได้ขวัญข้าวครับ อ้าว อ้าวแม่โดนศอกเข้าไปสองทีครับแม่ ยังไม่เป็นไรครับขวัญข้าว
โอ้โหเริ่มจะใช้ศอกแล้วครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับ เริ่มจะใช้ศอกแก้หมัดแล้วครับ
โอ้ตามตำราเป๊ะเลยครับ โอ้มวยหมัดต้องแก้ด้วยศอกครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรครับ
อ้าว
โอ้ยมาแผลงฤทธิ์เลยครับศอกของจูดี้ฮัมเบอร์ครับแผลงฤทธิ์ในยกที่3ครับ โอ้เลือดไหลโกรกเลย ไปต่อครับไปต่อไปต่อ
เอาละครับบ้าเลือดแล้วครับขวัญข้าวครับ
โอ้โหตอนนี้ครับต้องบอกไผเป็นไผนี่ไม่รู้เลยครับ
โอ้โหสูสีจริงๆครับดูไม่ออกเลยครับ
สถานการณ์นี่บีบด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้แต่ขวัญข้าวนี่อันตรายครับเลือดไหลเข้าตาครับ
โอ้โห แม่เริ่มดีขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับแข้งซ้ายมาครับมาทีขวัญข้าวก็พยายามไล่ต่อยครับมีทั้งหมัดขวาแข้งขวา โอ้แต่จูดี้ครับไม่ใจร้อนไม่บุ่มบามครับ
โอ้โหศอกเดียวนั่นแหละครับขวัญข้าวประมาทไปนิดเดียวเองครับ มองหน้าหมอแบบขอความเห็นใจครับ ได้ค่ะ
โอ้ไปต่อครับไปต่อ เด็กนะสู้อยู่แล้วครับ เดินลุยต่อเลย แลกแข้งกันครับขวัญข้าวก็เดินลุยเลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรต้องเสียนะครับอัดศอกเข้าใส่
โอ้ย จูดี้ก็ดักด้วยศอกแล้วครับ เนี่ยครับ
โอ้โห
ย้ำไปที่แผลเดิมครับ
โหดจริงๆ แหมสวยซ่อนโหดครับแบบนี้
โอ้แล้วก็ใส่ช่วงชกที่ได้เปรียบครับกันเอาไว้ครับเตะถีบ โอ้ยเลือด เข้าตายครับขวัญข้าวครับ
โอ้เข้าหมดเลยครับทั้งตาทั้งปากทั้งจมูกครับ ไหลลงมาแหมดักศอกเลยครับจูดี้ โดยเฉพาะศอกซ้ายเลยครับ
ส่วนขวัญข้าวนี่เดินมาเป็นซอมบี้เลยครับ
จิ้มลำตัวสวย ขยับมาโอ้โหแข้งซ้ายครับ ออกเร็วออกแรงครับแข้งแลกหมัด
โอ้โห โอ้ศอกเดียวนี่พลิกเกมเลยครับจูดี้ฮัมเบอร์ อ่ะขวัญข้าว แม่ก็ยัง หาจังหวะอยู่ครับดูครับอุปสรรคแล้วครับมีเลือดเนี่ยครับ แล้วมัน
โอ้ย
ขอเวลานอกพักเบรกไม่ได้ด้วยสิครับ
เจอซ้ายอีกแล้ว โอ้เกมเปลี่ยนเลยครับหลังจากขวัญข้าวแตกครับ โอ้ดูออกอาวุธได้แม่นยำแล้วก็หนักหน่วงขึ้นนะครับจูดี้ฮัมเบอร์
โอ้ยก็ยังโดนหมัดซ้ายของขวัญข้าวเข้าไปบ้างครับ โอ้ยหมดยกครับแหม โอ้สู้กัน สุดๆจริงๆครับคู่นี้ครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
ยังไม่ทราบว่าผลจะออกมายังไงนะครับแต่ว่าต้องนับถือหัวจิตหัวใจนักสู้ของทั้งคู่เลยครับ
โอ้ซัดกันแหลกเลยครับ โอ้แล้วดูหน้าขวัญข้าวครับ
โอ้โห
โอ้ ย
ทั้งเลือดทั้งน้ำมูกทั้งน้ำลาย
แล้วก็เป็นสาวจากสกอตแลนด์ครับจูดี้ฮามเบอร์ครับขวาชัยไปได้แบบโอ้ยซัดกันแหลกครับสูสีครับ เฉือนไปนิดเดียวเองครับ